สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาแปลกใหม่กว่าเดิมนะคะ <laughs> แล้วก็คือเราจะมา react เพลงน้องดรีมนั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เราพาเพื่อนมาด้วยนะคะนั่นก็คือเฟิร์นหลิวแล้วก็เจนนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะคะ วันนี้เราก็เลย react แบบ social distancing นะคะ โดยจะ react ในผ่านซูมนะคะ โอเค อ่ะทักทายเร็วทักทาย สวัสดีค่ะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาวันนี้เรามาทำอะไรอะเฟิร์นวันนี้เรามาทำอะไร
ไม่ ไม่ทำแบบนี้
เรามา react ค่ะ react น้อง Dream วันนี้น้อง
เอ๊ะ
Dream comeback ค่ะ ตบมือค่ะทุกคนเราต้องมาให้กำลังใจลูกของเรา
เพลงชื่อเพลงชื่อเพลง
ชื่อเพลง Hot Sauce
เพิ่งรู้เมื่อกี้
เป็นความแบบเผ็ดร้อน ใช่เพิ่งรู้เมื่อกี้ เป็นความแบบเผ็ดร้อน
ใช่น้องดิมน้องดิมได้สัม
จะรู้ได้ไงอ่ะ
ฮะ
แกจะเป็นซอสหม่าล่าหรือเปล่าทุกคน มันจะเป็นซอสหม่าล่าหรือเปล่า
เบอร์แย่งกันดูอ่ะโอ้โหแล้วฉันต้องตีกับเจนป้าเรื่องโพของเจนทั้งหมด
ตื่นเต้น
แกเคลียร์ก่อนคือฉันน่ะ ฉันน่ะ ฉันน่ะมีลูกอยู่ในนั้นสามคน
กูตีกับเฟิร์นทุกวัน
ฉันมีลูกอยู่ในนั้นสามคนอยู่แล้ว
ใครบ้าง
แล้วก็มี มี มีเหลินจิ้น แฮชาน แล้วก็จีซอง อย่านะจ๊ะ
โอเค
แล้วก็
ตื่น
แล้วก็มี
มีใครบ้างนะ
มีเจโน่ มีเหลินจิ้นแฮชานแล้วก็
เจโน่เจโน่แกไง
เจโน่เป็นใคร
จีซอง แล้วก็มีเจโน่ เจโน่ที่แบบเป็นเหนือเมน ซึ่งไม่ใช่โพลูกแน่ๆ ซึ่งไม่ใช่โพลูกแน่ๆ
ถูกต้อง
ฉันบอกได้คำเดียว ไปเลยค่ะทุกคนไปค่ะ
เจล่ะเจล่ะ
เจนเหรอเจมินเจมิน
คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดเราสุดท้ายของเราสี่
แต่ว่า
คน
น้องเจโน่เป็นเหนือเมนที่แบบว่าเป็นองค์หญิงขาอะ
เจน
องค์หญิงค่ะก็มา
ใครนะใครนะใครนะ
อุ้ยท้ออ่ะเจ
เจโน่
ใครใครเจ
โน่อ่ะเจโน่เป็น
น้องตะมุตะมีนะน้องน่ารักมากเลยนะ
แกเพื่อนไม่ผิดหรอก
กูแบบเลี้ยงเลี้ยงมาตั้งแต่ชูวิวัง
แกจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เรามาถ่ายด้วยกัน
คือตั้งแต่เป็นเป็น เอ็น ซี ที เส้นมาคือไม่มีใครโคเดียวกับเจนเลยว่ะเหมือนแบบหายากมากคือแบบ
อืมน่าจะ
อืม
ขนาดนี้เฟิร์นเพิ่งเข้ามา
หายากจริงแหละ
ก็น่า
ก็คือแบบ
ก็น่าจะหายากจริงๆอ่ะ
ไม่ได้เหรอทำไมไม่ได้
ขอสัมภาษณ์หลิวหน่อยค่ะ หลิว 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 มีใครบ้างคะ
จอหายไปไหน
มีเจโน่ที่ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูก
แกช่วยฉันหยิกหลังเจนหน่อย ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันพยายามจะบอกมันว่า
แต่มาร์คเป็นลูกนะ
มึง อุ๊ย
แต่บางทีมาร์คก็ไม่ใช่ลูก
อุ๊ย
เอ้ยแต่มาร์คเป็นลูกไม่ได้นะ
ใช่ฉัน
เอาจริงๆมาร์ค
มาร์คเป็นลูกไม่ได้
ไม่
แบบไม่มีเงื่อนไข
มาก็หล่อออก
มาร์คเป็นลูกไม่ได้เอ้ยแต่ว่าแจ
มาร์คเป็นได้ทุกอย่าง
แล้ว
มิ
มาร์ค
เรา
นเป็นอะ
เป็นลูกได
แจแจมินเป็นลูกนะแต่แจมิน
้
ไม่
โผหัวแต่แจมินเป็นลูกอะ get
อ๋อเออเออ
เจมินยิ่งเจมินยิ่งโตยิ่งไม่ใช่ลูกอ่ะจริงๆ
ไหม ใช่น้องโพ
ใช่
ของไหม
ผัวใช่
แจมินกลัว
โอเคทุกคน
คือ
หัว
ทุกคน
หล่อ
เจโน่ยิ่งโตก็ยิ่งไม่ใช่ลูกเจ
<laughs>
อุ้ยแต่เจโน่
ใช่
หน้าแบบหน้าคม มากขึ้นมากเลยอะ
เขาบอกเลยเขาเหมือนเหมือนเพื่อนบอกว่าเพื่อนแบบ
จะได้
spoil มาเมื่อวานบอกว่า เอ็ม วี นี้คือแบบมาคือผัดสัวมากแบบเตรียมกรีดได้เลยคือแบบ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่ม react กันแล้วนะคะ
โหแค่เปิดมาก็จะช็อกตายแล้วแก
อุ้ยมันกระตุกอ่ะ
กระตุกฉันหยุด
เอาแกปิดเหรอ
ฉันหยุดอยู่ ตื่นเต้น
แกจะหยุดทำไมแกเปิดสิ มึงเปิดสิคีนมึงเปิด
เฮ้เปิดมาเจโน่ก็หล่อมากเลยว่ะ
แกคือฉันอยากเห็นหน้ามาร์กอะฉันพูดตรงๆใช่
แกเราห้ามทะเลาะ
อะไรนะ
แค่เปิดที
กันเรื่องโพลแล้วนะตอนนี้ห้ามทะเลาะกันเรื่องโพลเด็ดขาด
แก แกอย่าหยุดเรื่องเรื่องโปก่อนตอนเนี้ย
เดี๋ยวดูเสร็จแล้วว่ากันเจน
อ่ะ
ฟิว
เออกูพูดอยู่แล้วอะไรตอนนี้กูก็จะพูดอยู่แล้วมึงก็จะทำไม
โอเค
ไม่จริง
เออ
หนึ่งสองสาม
let's go
นี่ฉันชอบ
โอ้ยเจมิน
แกมันกระตุกอ่ะ
ของฉันไม่กระตุกนะ
น้องหล่อ แก
แกปิด เอาซับออกไปที
ปิดปิดซีซีออกหน่อยดิอุ้ยมา
เขาโฟกัสสขวดซอสเนาะ
ซอสอุ้ยแก
ส่งต่อความฮอต้
โอ
อุ้ยน่าจะมี อีสองลูกรักของมามี
แต่เหลินเหลินจิ้นรอบนี้ก็สวย
เอาใช่สวยจริง
แก ฮอตซอสจริงวะ
อุ้ยเจโน่หล่อมากเลยอ่ะ
เออว่ะมันเหมือนบทสวดจริงๆด้วยนะท่อนฮุกอ่ะ
ไข่เจียวแล้วว่า อุ้ยเราชอบอ่ะ
แต่ฉันว่ามันเป็นความ เอ็ม วี แบบมีสีสันนะ
อ่าใช่ อืม
โอ้ยเจมินหล่อมากเลยอ่ะ
จีซองอ่ะจีซอง แฮชานี ก็คือเน้นซอสจริงเนาะเอาดีคือเผ็ดร้อนดังซอสซอสเออเน้นซอสมากอ่ะ
เออเน้นซอส
อุ้ยฉันชอบ beat นี้
โอ้ อืม
ฉันชอบท่อนจบนะ
แกไปดูถึงท่อนจบแล้วเหรอ
อืม
ไม่หมายถึงว่าท่อนจบเมื่อกี้
อ๋อ
อุ้ยมาร์กอะ
เฮ้ย
เหนือเมน อุ้ย
แก center
อุ้ยชอบท่อนเมื่อกี้อุ้ย เมน
อืม
อุ้ยแกจามินเมื่อกี้เหมือนในนี่เลยอะ มาเฟียยุคเก้าศูนย์นะแก
เนี่ยฉันชอบท่อนนี้อ่ะ
อ่า
มันร้องว่าอะไรอ่ะ
เอาล่ะ เอาเลิศเออซอสจริงๆอะแก
อื ม
นี่คือจบแล้วเหรอ
ก็คือไก่
จบแล้ว
ไก่แม่ประนอมต้องเข้าจริงๆแล้วแหละกูว่า
เร็วจังวะ
อุ้ยแต่แบบเปิดมา เจโน่ไม่ไหว
เปิดมาก็คือเจโน่อะมึง
ทุกคนอยากให้เปิดตอนไหนก็บอก
ไม่แต่เมื่อกี้ทุกคนเห็น ทุกคนเห็นเห็นเห็นฉากหนึ่งป้าฉากที่แจมินอะทำผมทรงนั้นอะ
ผมจะงอยออกมาอย่างงี้ปะ
เหมือนนักเลงยุคเก้าศูนย์ใช่เหมือนแบบ
ที่ เรียกว่าปอยหวานหรืออะไรอ่ะเรามา
นักเลง
มือ
นิ้ว
ดูทีละฉาก
อาชีพ
แกหยุดกันนี้ก่อนหยุดตรงนี้ก่อนเลยแกเห็นถึงความเจ็ดคนของเขาไหมแกแกเห็นถึงความเจ็ดคนของเขาไหมคือเขาเจ็ดคนกลับมาแล้วอันนี้คือสิ่งที่แบบ
<laughs>
โอทีเซเว่นมาก
ประทับใจเออใช่อันนี้คือแบบประทับใจมากมีความสดใสเหมือนเหมือนเหมือนที่ตอนแรกๆบอกว่าที่เหรินจิ้นพูดประมาณว่าเหมือนแบบว่าการกลับมาของพี่มาร์คมันก็เหมือนทำให้แบบทุกอย่างทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมแล้วมันก็ยังแสดงความสดใสและก็แสดงความเป็นพลังของน้องดิมเหมือนเดิมอันนี้คือแบบประทับใจ ไปต่อได้ค่ะ
โอ้ยแต่ฉันชอบทรงนี้ของแจมินมากกว่า
ฉันชอบชุดน้องมาเลยอ่ะ
ฉันฉันก็ชอบ
เขาทำทรงนี้แล้วเขายิ่งเหมือนดาราคนนั้นอะ
ชุดน้องเด่น
ใครนะ
เออใช่แกคิดเหมือนฉันเลยเจนชุดน้องเด่น
ใช่ชุดน้องเด่นมาก
สีฟ้าเหรอ
คือคือมันทำให้รู้ว่าแบบแจมินก็คือดูออกเลยว่าแจมินคือ center
แกมันเป็นเรื่องจริงอะ
ใช่ใช่เขาน่าจะพยายาม
ฉันเห็นมาตั้งแต่
แจมินคือ center
ทำให้แจมินเด่นแต่ว่าก็เลยหาสีเขียวเดียวกัน
แต่มาร์คใส่กระโปรงลายสก๊อตอะ
อืม
อ่ะต่อนะ
let's go ไปเลยค่ะ
โอ้ย เออ
อุ้ย เสียพี่มาปะ
อันนี้
ใช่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 
อันนี้มาแค่
แค่ฟังก็รู้แล้วไหม
ใช่ใช่
อันนี้เหนือเมน
เปิดเลยแกเปิดเลย เหนือเมนแกเหรอ อืม
ไม่รู้
เหนือเมนเป็นสิบแล้วตอนเนี้ย
<laughs> เมนมีคนเดียวนะเหนือเมนยี่สิบสองคน
แต่มา เออ แต่มาร์กหล่ออ่ะอันเนี้ย ช่วงนี้ฉัน
เฮ้ย
come comeback นี้ฉันจิ้นมาร์คมิน
อุ้ยบ้าบอ
ไม่ได้ดิทุกคน
ทำไม
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ <laughs> มันมีเสียงเสียงหนึ่งขึ้นมาว่ะเฮ้ย
ทำไมอีกอ่ะ ทำไมอ่ะ
นี่เราตลกอ่ะคุยเรื่องนี้กับเจนเรายาวอ่ะ
เอาจามินปัดขวาไม่ได้นะ
เอ้า
ของเรา ไม่ได้ไม่ไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้เรื่องนี้กูไม่สนเบอร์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 
แล้วของ อ้าวแล้วมันมันต้องใครวะ ยังไม่โฟกัสกับเอ็มวีเลย
ฉันเป็นโนมินอะ
ก็เจน
เอามาแกดู
เป็นวิน
อะซีบ
เอ็ม วี
โน
สวยขึ้นมาเลยอ่ะ
ต่อ
โอเคโฟกัส เอ็ม วี อุ้ยแต่มาร์กหล่อหล่อมากเลยอ่ะ
ค่อยไปค่อยไปแคปจาก YouTube
โอ้มาร์กหล่ออะ
ของเจโน่เนาะเพราะว่าเจโน่ปกติจะไม่ค่อยไว้ยาว
ผมยาว
เออเออใช่เออใช่
ขนาดนี้แล้วก็
พาลูกไปโรงเรียน
ฉันชอบท่อนนี้นะ
ทอดไข่เจียว
แก แล้วแก
คอนสวดมนต์อะนะ
นี่แต่ฉันว่ามันติดแต่เออฉันชอบนะมันติดหูอ่ะลูกที
ฉันชอบนะ เห็นไหมบอกแล้วตั้งแต่ตอน teaser แล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่ฉันฉันว่ามันมันติดหูแต่ว่าตอนตอนดู teaser ก็แบบว่าก็
มันมีความแปลก
เอ๊ะ
แปลกๆเออ
เราลองตามไม่ได้อะฉันพูดแค่นั้นแหละ
เออ
ใช
มันเมื่อกี้มันมันมันเป็นเออฉันก็จริงอะแกเราร้องตามไม่ได้มันเหมือน
่
เออ
เป็นเสียงบ่นๆแต่ว่าก็ติดหูดีเก็บผ้าแล้วฉันไม่ให้ใครเข้าบ้านฉันเลย
เออ่ะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครั้งหน้ามาเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เย้